ว่าไม่คิดเลยเนี่ย
แล้วทีมงานหา
อะไรนะ
ไข่มดแดงกันนะครับผมเอาไปต้มยำปลาช่อนนะครับผม
จับแล้วครับมดแดงจับแล้วจับแล้ว
มีไข่ด้วย
เจอรังใหญ่พอดีนะครับผม
รังนู้นนะ
เอาลังนั้นมาก่อนนี่
โอ้รังนี้รังมันเริ่มเลย
นี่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 
นะ
ลงมาแล้วนี่
รังนี้สวยอะ เนี่ยรังเนี้ย
ลงใหญ่
นี่รังนี้รังใหญ่อยู่เนาะ
มีไข่มีไข่มีไข่
โอ้เยอะแล้วครับตอนนี้
นี่เยอะไหม
เยอะเลยเยอะเลย
เยอะแล้ว
มาดูนะ โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาละเอาละเอาละเริ่มตีกันแล้ว
ได้อยู่นะ
เฮ้ยตีกันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้นู่นน่ะสองรังอะ มีสองรัง เลยนะครับทีมงานหาไข่มดแดงนะครับผมหามดแดงไว้ใส่
อ้าว
มีไข่ด้วยมีไข่
ทีมงานหาของแก้คาวครับ เหลืออีกรังนึงครับ
ใส่ต้มยำปลาเย็นนี้เมนูต้มยำปลาช่อน
มีรังใหญ่อีกรังนึงครับ
เย็นนี้นะครับผม
หมดแล้วนี่เหลืออีกรังนึง
เหลือรังใหญ่
อ๋อรังใหญ่กันไปก่อน รังนี้ตบกันไม่ไหวแล้ว
รังใหญ่เอาไว้ก่อน รังเล็กเอาก็เอาไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเราดมมาแล้วนี่
นี่รังใหญ่นะครับผมเนี่ย โอ้รังนี้รังเดียวพอเลยนะครับผม
โอ้ ใหญ่มากเลยรังนี้
เอาเลย
ไข่เต็มเลย
โอ้ โหไปสิรออะไร โอ้ย
เต็มเลยโอ้เยอะมากนะครับ
โอ้โห ว้าว
โอ้เต็มครับ
รังเดียวคุ้ม
โอ้รังเดียวคุ้มเลยอ่ะ
เต็มเลย
ขอหน่อยขอหน่อย
สะออนอ่ะ
พอแล้วรังเดียวพอแล้วครับนี่
รังนี้รังเดียวพอเลย
โอ้
ว้าว
แตกตื่น
โอ้ไข่ทั้งไข่ทั้งแม่เลย เต็มเลยอ่ะ เยอะมากครับผม
มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย
ไข่มีไข่ด้วย เต็มเลย
ขอ
ต่อไปนาที
พอเลยนะครับผม
ไอ้คนกูเชียร์พอต่อไปนาที
ว้าว
คนดูถึง6 นาทีนี่มี
สอนไข่มดแดง
คนว่าง นั่งดู
ทั้งแม่ทั้งไข่เลยนะครับผมรังนี้
มดแดงมันกัดไหม
เมนู
ดูมาเลยนะ
ต้มยำ ปลาช่อนนะครับผม